สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันที่มิวเซียมสยาม ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ที่ฉีกกรอบของคำว่าพิพิธภัณฑ์ไปเลย ตามมาดูกันนะคะ วิธีการเดินทางมาที่มิวเซียมสยามนะคะ ก็สามารถนั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มาได้เลย ลงที่สถานีสนามชัยค่ะ แล้วก็มองหาป้ายทางออกที่หนึ่ง มิวเซียมสยามค่ะ ส่วนค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อย บาท เด็ก ห้าสิบ บาทค่ะ ก็พอมาถึงก็เข้าไปซื้อบัตรแล้วก็เข้าชมได้เลย นิทรรศการตอนนี้นะคะ ใช้ชื่อว่าถอดรหัสไทย เป็นการนำเสนอคำว่าไทยในรูปแบบต่างๆ ที่ค่อนข้างจะหลากหลาย แต่จริงๆแล้วอะอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาเลย การจัดแสดงจะถูกแบ่งออกเป็นห้องต่างๆนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ ห้อง แป้งจะเอามาโชว์แค่บางห้องเนาะ เวลามาเองจะได้รู้สึกตื่นเต้นและสนุกค่ะ สำหรับห้องแรกนะคะ ชื่อว่าไทยหรือเปล่า เป็นการตั้งคำถามกลับมาที่เราว่า ไทยแท้คืออะไรล่ะ แล้วความเป็นไทยวัดกันที่ตรงไหน อย่างหุ่นตัวนี้ล่ะ แค่การสวมชุดไทย สวมชฎา แบบนี้เป็นไทยแล้วเหรอ หรือว่าต้องมีอะไรมาเติมแต่งอีกเพื่อให้เป็นไทย ในแต่ละห้องนะคะ ก็ ก็จะนำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างกัน แล้วก็มีกิจกรรมเนี่ยสอดแทรกให้เราทำอยู่เรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เบื่อค่ะ อย่างห้องนี้นะคะ มีชื่อว่าห้องไทยแปลไทย เป็นการเอาคำว่าไทยเนี่ยมาแปลเป็นคำว่าไทยได้ยังไง โดยการใช้ลิ้นชักเป็นตัวค้นหาค่ะ โดยห้องนี้เนี่ยเขาก็จะมีการนำเสนอความเป็นไทยในยุคสมัยต่างๆที่แตกต่างกัน ทำให้เราเห็นวิวัฒนาการต่างๆ นั่นหมายความว่าทุกๆอย่างก็คือความเป็นไทย แค่จะต่างกันไปในตามกาลเวลาหรือว่าสมัยต่างๆก็แค่นั้นค่ะเดินไปเรื่อยๆก็จะมาเจอแฟชั่นรันเวย์ของชุดไทยค่ะ ห้องนี้จะนำเสนอว่าชุดไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่ความเป็นชุดไทยสวมสบายสวมชฎา แต่ชุดไทยก็จะปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาหรือว่าตามภูมิภาคที่อยู่ อย่างห้องนี้ก็จะมีทั้งตามวรรณคดี ชุดไทยสวมชฎา เครื่องแต่งกายตามชนเผ่า หรือว่ามีการประยุกต์ให้เข้ากับอาชีพและยุคสมัยค่ะ เข้ามาในห้องนี้ก็จะมีกล่องเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ละกล่องก็จะมีเรื่องราวของประเพณี เทศกาล มารยาท โดยถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบของเกม อย่างจะเป็นจิ๊กซอว์หรือว่าการ์ดเกมค่ะ เราสามารถหยิบกล่องพวกนี้นะคะ มาเล่นตรงที่โต๊ะตรงกลางห้องได้ค่ะ ห้องนี้คือห้องไทยเชื่อค่ะ ถ้าจะพูดให้เป็นภาษาตอนนี้ก็ไทยมูเตลูจ้า ห้องนี้ดูเหมาะกับเรามากเลยอะ เดินนานที่สุด แล้วก็ดูนู่นดูนี่ เดินไปเรื่อยๆก็จะมีทั้งเสียงเสียงเซียมซี เสียงสวดมนต์ เขาก็จะโชว์ความเชื่อศาสตร์ต่างๆของไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ พราหมณ์ ฮินดู หรือแม้แต่ ภูตผีวิญญาณถูกรวบรวมอยู่ในห้องนี้จนครบจบทุกกระบวนการจริงๆ เหมาะกับสายมูมากเลยค่ะ ห้องไทยโอลี่ มีแค่ที่ไทยเท่านั้น ห้องนี้มีการโชว์ของต่างๆที่จริงๆเป็นของที่เราเห็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะ แค่เราอาจจะลืมนึกถึงไป แล้วของพวกเนี้ยมันทำให้สามารถสะท้อนถึงวิธีคิดวิธีแก้ปัญหาของคนไทยได้ดีมาก ต้องลองไปเดินดูค่ะ มั่นใจว่าทุกคนรู้จัก ห้องสุดท้ายที่แป้งจะพาเที่ยวนะคะ ก็คือห้องไทยวิทยาค่ะ เป็นการจัดโต๊ะเรียนแบบเก่าๆ เหมือนย้อนอดีตกลับไป ยังไม่พอมีการใช้แผ่นใสโชว์ขึ้นกระดานด้วย นึกถึงตอนเรียนมอต้นเลย สนุกดีค่ะ เพลินดี ถ้าใครมีเวลาว่างนะคะ ก็แนะนำให้มาค่ะ มั่นใจเลยว่าจะทำให้ลืมพิพิธภัณฑ์ในรูปแบบเดิมๆไปเลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ